สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ วันนี้นะกุ๊กก็จะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาให้กันค่ะ ว่าวันนี้ในคืนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เดี๋ยวนี้กุ๊กขออนุญาตใช้ไพ่แบบง่ายๆเลย Rider Waite นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยเนาะ ให้เลือกสามกองเหมือนเดิมนะคะ โอเค สามใบ ทุกคนตั้งสมาธินะคะ โอเค แล้วก็นึกถึงหน้าคนคนนั้นเนาะ โอเค เราจะมาดูกันนะคะ คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ ใบแรก Hermit ค่ะ ใบที่สอง เก้าไม้ค่ะ ใบที่สาม สี่ดาบนะคะ สำหรับคนที่สั่งจองพระแม่มานะคะ ทุกคนก็คืออ่ากุ๊กจะส่งให้หมดแล้วรอบแรกนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะรอรอบสองนะคะ จะมีเข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีปางใหม่เข้ามาด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค มาเลือกกันได้แล้วเนาะ Hermit ค่ะ เดี๋ยวกุ๊กขออนุญาตไปเริ่มที่คน Hermit เลยนะ ใครไม่ทันกอนิดนึงนะคะ โอเค วันนี้ไปไวนิดนึง ทุกคนบอกว่าวันนี้คุณกุ๊กดูสุภาพจัง จริงๆฮึบอยู่นะคะ เราจะไม่ขำ โอเค วันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เรามาดูกัน กุ๊กขอดูคำใบ้ตัวเราสักใบสิ ไม่ใบอะ สองใบ <laughs> ตัวเรานะคะในช่วงนี้คุณเป็น The Moon นะ คุณน่าจะอยู่ในสภาวะที่คุณมีเรื่องนอย คุณมีเรื่องเศร้าบางอย่าง หรือคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนซะเหลือเกินในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณพักผ่อนน้อย นอนดึกนะคะ หรือบางคนนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะคุณกุ๊ก แล้วก็ในช่วงนี้คุณเป็น The Fool บางคนว่างงานเลย ว่างงานมองไม่เห็นภาพอนาคตของตัวเองในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีความเศร้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ฉะนั้นกุ๊กแนะนำว่าถ้าในช่วงนี้ใครมีความเศร้านะคะ ให้ออกไปหาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่แบบมันฮีลใจเนาะ ไปเที่ยวก็ได้ค่ะ ไปเดินเล่น หรือหาสัตว์เลี้ยงสักตัวนะคะ มาเลี้ยงนะคะ อย่างเช่นน้องแมวหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะช่วยได้ เพราะคุณดูเหงานะในช่วงนี้นะคะ ทีนี้มาดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในคืนนี้ คืนนี้เลยนะ อัปเดตเลยนะ ใครมาดูคลิปนี้วันไหนก็คือนั่นแหละ มันเป็น energy เขาวันนี้นะคะ คืนนี้เขารู้สึกยังไงหรอ อันดับแรกเขาได้ High Priestess นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง มันเป็น feel ที่ว่าถ้าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอยู่ เขาก็รู้สึกคล้ายๆกันนะ มันมี energy ถึงคนที่ก็รับรู้ความรู้สึกได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ถามว่าเขารู้สึกยังไงในวันนี้ หนึ่งอาจจะนอย สองน้อยใจ สามไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือทำไมตอบไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าคนที่ได้ใบนี้เขาจะมีสภาวะของการที่ มันเป็นเห็นปะเสาดำกับเสาขาว มันเขาอยู่ตรงกลาง คือมันเป็นเหมือนคนที่ยังดูไม่ชัดเจนในความรู้สึก ยังดูไม่ชัดเจนอะไรในใจ มีอะไรในใจ ที่มันไม่ได้แสดงออกมานะคะ เพราะมันมีม่านเนาะ มันเหมือนปิดปิดบังไว้อะไรเงี้ยค่ะ หรือมีมีความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่ได้แสดงกับเราทั้งหมดประมาณนี้ ในวันนี้เลยเขาเป็น Hangman นะคะ หนึ่งเขาอาจจะดูนิ่งกับคุณไปก็ได้ในช่วงนี้ แบบเงียบไปเลย หรือว่าไม่ action อะไรเลย แต่ถามว่าเครียดไหม มีความเครียดอยู่ค่ะ มีความกังวล แต่ก็ทรงนิ่งนะคะ ก็คือได้ King ถือเหรียญ ก็คือนิ่งมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้อยาก action อะไรด้วยในช่วงนี้ ถามว่ารู้สึกยังไง ถ้าคุณเคยคุยกัน คุณเป็นคนรักกัน หรือว่า คุณเคยรู้แล้วว่า เอ้ย คนนี้คุย เป็นแบบมีความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าเพื่อนนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เขาอยู่ในช่วงสับสน เขาอยู่ในช่วงที่คิดมาก แล้วก็ถามว่า energy ที่เขานิ่งไปวันนี้ เขาเป็นยังไงบ้าง ถามว่าเขาคิดเรื่องเราไหม ใช่ เขาคิดเรื่องเราค่ะ แต่ เขาน่าจะมีอะไรให้เขาต้องจัดการด้วยในวันนี้ และเขาก็ดูยุ่งๆในวันนี้นะคะ เออ แล้ววันนี้อาจจะเป็นวันที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยก็ได้ อาจจะโกรธเขาหรือมีความงอนเขา มีความเสียใจในเรื่องเขาขึ้นมาในวันนี้นะที่กุ๊กเห็น หรือว่ากับการที่เขาเงียบไปนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับเราเลยนั่นแหละ มันเหมือนคนที่ลังเล เราก็ทำอะไรไม่ถูกในความสัมพันธ์ เขาเลือกไม่ได้ มันเป็นสองเหรียญนะคะ ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดู มีตัวเลือกนั่นแหละ มันมันเป็น feel ที่เหมือนว่าเขาไม่รู้ที่จะทำยังไง กับถ้าสมมติมันเป็นความสัมพันธ์ที่ธรรมดามากๆเลยค่ะคุณกุ๊ก แสดงว่าในวันนี้คงจะเป็น feel ที่เขาพยายามที่สุดแล้วในการที่จะ balance ให้ทุกๆอย่างเขาทำสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะดูว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ในวันนี้อาจจะเป็นวันวันหนึ่งที่เขาไม่ค่อยมีเวลาด้วยซ้ำนะคะ มีเวลาให้ตัวเองก็ยังจะไม่มีเลยนะคะ คนคนนี้ดูท่าทาง เขาดูแบบมีอะไรที่เขาต้องเคลียร์ มีอะไรที่เขาจะต้องจัดการนะคะ ฉะนั้นถ้าในวันนี้เขารู้สึกว่า ถ้าเขามีตัวเลือกหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้ขอพักก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอพักก่อน ขอตัดก่อน ขอนิ่งก่อน ขอเฉยๆก่อน ขอไปทำอะไรในของเขาก่อน หรือบางคนในกรณีที่เขามีตัวเลือกนะคะ แน่นอนคนที่เขาเลือกอาจจะไม่ใช่เราและเขาทำให้คุณเจ็บ เขาอาจจะปฏิเสธคุณ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า โอเค เธอ อันนี้คือการเลือกของเธอใช่ไหม อันนี้คือความชัดเจนของเธอใช่ไหม สิ่งที่เธอทำตอนนี้มันเหมือนเธอไม่แคร์เราเลยนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการที่ เธอนิ่ง การที่เธอเงียบ หรือการที่เธอดูไปให้ความสนใจอย่างอื่นมากกว่า มันทำให้เราเจ็บ มันทำให้เราน้อยใจ แล้วมันทำให้เราเสียใจ ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ อืม ขอดูหน่อยแล้วคนคนนี้คิดจะทำไงกับคุณต่อไป สามเหรียญหนึ่งถ้วย คนคนนี้คิดจะทำอะไรกับคุณต่อไปคะ แน่นอน Justice ขึ้นมา เขาตัดสินใจได้แล้ว สิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไปคือการมาพูดคุยนะคะ แต่ว่าบางคนกุ๊กเห็นถึง energy ว่าการมาพูดเพื่อ การมาพูดเพื่อที่ว่า หนึ่ง เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าบางคนกุ๊กก็ต้องบอกจริงๆว่ามันจะเป็นการพูดเพื่อที่ว่าเขาจะตัดเราออกไปจากชีวิตนะคะ ฉะนั้นถ้าใครยังสงสัยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วคุณกุ๊กของเราตอนจบเป็นแบบใด จริงๆกุ๊ก กุ๊กแนะนำว่าอะขอคำใบ้หน่อยว่าตอนจบ ของคนที่ ตอนจบของคนที่ ตอนจบของคน ที่เดี๋ยวนะ ทุกคนใจเย็นนะคะ โอเค ตอนจบมีสองแบบทุกคนฟังไว้ แบบแรกถ้าตอนนี้คุณนิ่งใส่กันคุณไม่ได้คุยกันนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ในความลับอะไรต่างๆนานาตอนจบก็คือเขาจะมาง้อเขาจะมาพูดคุณเขาจะมาเลือกกับเขาจะมาเลือกคุณนะคะนี่คือกรณีแรกกรณีที่สอง กรณีที่สองกุ๊กรู้สึกว่ากรณีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักกับเขามาสักพักแล้ว แบบ เอ่อ สองสามปีนะคะหรือว่าเท่าที่มองเนี่ยกุ๊กเห็นถึง energy ที่มันดู หนึ่งถ้วย โอเคกรณีนี้ถ้าคุณกับเขาอายุต่างกันมาก แบบมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือคุณทำอะไรมาด้วยกันแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่พัฒนาสักทีด้วยปัจจัยหลายๆอย่างกุ๊กว่าอันเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังจะดูไม่ชัดเจนต่อไป หรือว่าตัวเขาเนี่ย ก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้เออประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครงงอีกก็นั่นแหละทักกุ๊กมาส่วนตัวได้นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะโอเควันนี้สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะกุ๊กก็ยินดีด้วยแล้วก็ อะไรดีอะ อ๋อแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าให้คำแนะนำไปแล้วเนาะให้คำแนะนำไปยังยังโอเคให้คำแนะนำด้วยหนึ่งใบคำแนะนำ Social Networks Proper คำแนะนำของคนกองแรก The Magician โอเคคำแนะนำของคนกองแรกก็คือว่ามันน่าจะมีการที่เขาเนี่ยจะมาพูดคุยกับเรานะคะที่กุ๊กเห็นแล้วก็มันน่าจะมีอะไรที่มันดูแฮปปี้มากขึ้นนะคะอย่างที่กุ๊กบอกมันมีสองกรณีแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้คุยกันบางคนเออกุ๊กเห็นว่าคุณอาจจะได้เจอกันด้วยนะคะอันนี้คือคำแนะนำไพ่เนาะโอเคกุ๊กขออนุญาตไปต่อที่คนกองที่คนกองที่สองนะคะ <laughs> อองปะคนกองที่สองค่ะคนที่เลือกเก้าไม้ปะจำไม่ได้แล้วอะน่าจะใช่นะเก้าไม้ถ้ายังไงใครไม่ชัวร์ก็ดูใหม่เนาะเก้าไม้นะคะคนกองเก้าไม้โอเคขอดูหน่อยว่าลักษณะตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะกุ๊กเห็นแบบนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก The Emperor คุณนั่งบ่อยช่วงนี้คุณไม่ได้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็คุณดูเป็นคนที่ช่วงนี้มีความเครียดบางอย่างเจ็บเข่านะคะเจ็บตูด <laughs> นั่งไม่ค่อยขยับเท่าไหร่บางคนมีเรื่องให้เครียดในตอนนี้มีเรื่องเศร้าเสียใจบางคนรู้สึกว่ามันเป็น energy ของคนที่คิดมากจนนอนไม่หลับบ้างในบางวันนะคะแล้วก็กุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่าในช่วงนี้คุณเหมือนในช่วงนี้คุณดูมีความเหงา มีความเศร้าเหมือนกันนะ ในบางกรณีที่กุ๊กเห็น บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ คุณเหมือนโดดเดี่ยวอะ คุณเสียใจ อันนี้คือ energy คุณในตอนนี้เนาะ ที่กุ๊กเห็นเลยในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมี plan ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะคะ ในบางกรณี บางคนไปต่างจังหวัดนะคะ บางคนไปค้างที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้มาดูนิดนึงว่าคืนนี้คนที่คุณนึกถึงอะเขารู้สึกไงกับคุณคะ วันนี้เลยนะ โอ้ คนกองนี้ตลกมาก เขาแทบจะไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลยในวันนี้นะคะ เพราะเขาเป็นเจ็ดไม้เนาะ วันนี้เขาน่าจะยุ่งยุ่งไม่ว่าก็คือยุ่งงานหรือยุ่งอะไรสักอย่าง บางคนมันอาจจะมี energy ของการบล็อกกันไปด้วยนะคะ เออ คือกุ๊กรู้สึกถึงความที่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรถึงคุณเลยในวันนี้นะคะ แล้วก็คุณน่าจะดูแฮปปี้ดูมีความสุขในชีวิตของคุณด้วยซ้ำ คุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้นะคะ ที่กุ๊กเห็น energy วันนี้คือเขาทำงาน ทรงงานหนักมากที่กุ๊กเห็นนะคะ งานเยอะสุดๆ เขาไม่มีเวลาที่จะคิดถึงใครเลยนะคะ ไม่คิดถึงไม่ส่อง ไม่อะไรทางนั้นเกี่ยวกับเรา วันนี้นะอาจจะเป็นวันที่เราดู โอเค อยู่กับเพื่อนดีกว่า happy ดีกว่า มีความสุขดีกว่า ประมาณนี้ที่เขารู้สึกนะคะ ถามว่าเขาเขารู้สึกไงกับเราไหม เขาไม่คิดอะไรเลยวันนี้ แต่ว่าถ้าในกรณีขอดูหน่อย ในกรณีที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่จริงคุณกุ๊ก เขาจะต้องดูคิดอะไรกับเราบ้างนะคะ โอเคได้ โอ้ จริงๆ กุ๊กก็ยังเห็นถึง energy ที่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนั่นแหละ The Dash มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูจบไปนานแล้ว เงียบไปนานแล้วนะคะ คุณอาจจะมาถามถึงคนเก่าก็ได้ หรือคนที่เคยมีประเด็นบล็อกกันไปอะไรกันไป แล้วในตอนนี้กุ๊กเห็นว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ถามว่าวันนี้เขาคิดอะไรถึงเราบ้างไหม ก็ยังเป็นคำเดิมที่กุ๊กยังเห็นว่า ก็ไม่ได้คิดนะ เออ แล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติเขาส่องคุณได้นะ ในกรณีที่เขายังส่องคุณได้ หนึ่ง เขามองว่าคุณดูมีความสุขดี คุณดู happy ดีจังเลย อยู่กับเพื่อนเป็นไงบ้างจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะไปได้ดีแล้วมั้ง คุณน่าจะแบบว่า เออ เริ่มต้นใหม่หรือเปล่า ใช้ชีวิตด้วยแบบบริบทอะไรใหม่ๆไหม เออ ถามว่าเขารู้สึกยังไง อย่างที่กุ๊กบอก ก็ยังมี ถ้าสมมติเขายังส่องคุณได้ เขาก็ส่องคุณห่างๆ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ จะต้องบอกก่อน เป็น feel นั้น วันนี้ทำไมคนกองนี้ energy แปลกจังนะคะ ขอดูหน่อยแล้ว action เขาจะทำอะไรไหมเร็วๆนี้ แปลกมากเลยคนกองนี้ เขาไม่คิดถึงเราเลยเหรอ action เหรอ อืม กุ๊กไม่เห็น action เร็วๆนี้นะ คนที่มาดูกุ๊กต้องบอกก่อนว่า action คือจะเป็นช่วงอีกสองเดือนถัดไป อาจจะมีการกลับมาได้คุยกันนะคะ เออ มีการกลับมาได้คุยกันบ้างอะไรบ้าง บางคน บางคนได้กลับมาคืนดีนะ ต้องบอกก่อน energy เป็นอย่างนั้นเนาะ เหมือนว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เฮ้ยต่างคนต่างไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก่อนก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าในอีกสองเดือนอะความสัมพันธ์มันดูน่าจะ happy ขึ้นประมาณเนี้ยเท่าที่กุ๊กเห็น แล้วก็เท่าที่มองถามว่าเขาจะ action อะไรไหมกับเรา ไม่มี ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ กุ๊กต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยมี เออ อันนี้คืออะไร อืม ไม่มี ไม่มีเลย ถ้าคุณไปตามเขา ถ้าคุณส่งข้อความไปหาเขา เขาก็จะแบบหนึ่งดาบ จะตอบคุณสั้นๆ จะตอบคุณห้วนๆนะคะ ฉะนั้นกองนี้ นั่นแหละ energy เป็นอย่างนี้นะคะ ขอดูคำแนะนำนิดนึง ปกติกูไม่เคยอ่านไพ่ที่มันเชิงนี้เลยนะ แสดงว่าคนกองนี้ความสัมพันธ์คุณและเขา มันแปลกไปปะ ไม่แน่ใจเรามาถามถึงใครเนาะ ทีนี้ action เขาจะทำอะไรคะ โอเค ว้าว action หรอ แปลกมาก เออ action คนกองนี้แปลกนะคะ จากที่กุ๊กทายเนาะ มันเป็นวันนี้ วันนี้อาจจะเป็นวันที่เขาไม่ได้คิดถึงคุณ แต่อย่างที่กุ๊กบอก action ของเขาต่อไปมันมีนะ คนกองนี้แปลกมาก action ถัดไปดีเวอร์หนึ่ง คุณอาจจะได้ ได้รับข่าวสารจากเขาเนี่ยแหละ อย่างที่กุ๊กบอก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารจากเขา คุณอาจจะได้เดินทางไปด้วยกัน Travel นะคะ คุณจะได้เดินทางไปด้วยกัน บางคนได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้เดินทางด้วยกัน บางคนได้ไปไหว้พระด้วยกัน ไปมูด้วยกัน นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลย บางคนได้ไปร้านคาเฟ่ กินกาแฟ กินขนมด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็น action ที่ดีนะ เออ ฉะนั้นคนกองนี้อย่าลืมน้อมรับคำทำนายนะคะ และถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอกุ๊ก คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ กุ๊กขออนุญาตไปต่อที่คนกองสี่ดาบนะคะ คนกองสี่ดาบกุ๊กขอดูนิดนึงว่าคุณเป็นใครได้บ้างคะ สี่ดาบคุณเป็นใครได้บ้าง ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่างานคุณมีปัญหาก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่างานคุณไม่รู้จะทำยังไงให้มันสำเร็จเลย หรือว่าคุณมีในช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณสับสนในเรื่องของงาน คุณสับสนในเรื่องของชีวิต คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณอยากที่จะทำอะไรก็ happy มีความสุข แต่กุ๊กจะบอกเลยว่าคนที่ได้กองนี้นะคะ ถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของงาน เพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ในอีกสองเดือนจะดีขึ้นนะคะ เดือนหน้าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมาก แล้วก็เดือนถัดไปคุณจะค่อนข้างเป็น The Sun นะคะ ประสบความสำเร็จมาก มีชื่อเสียงตามที่หวัง แล้วก็ happy ตามที่หวัง อันนี้คือคำทำนายเลยนะ ถามว่าตัวคุณเป็นใครได้บ้างอย่างที่กุ๊กบอก คุณเป็นคนที่เพื่อนเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่สดใส มี energy ของพลังงานที่ดีนะคะ มากๆที่กุ๊กเห็นเลย เป็นคนขี้ร้อนนะคะ อืม ขอดูหน่อยว่า เขารู้สึกไงกับคุณในคืนนี้ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณในคืนนี้ ทำไม energy แปลกจัง โอ้ อืม ขอแป๊บนึงนะคะ คนกองนี้ energy มันแปลกจนกุ๊กงงอะแป๊บนึงนะ คือกุ๊กอยากรู้อะว่ามันคืออะไร กุ๊กจะได้ทายไม่ ไม่ ไม่ ไม่ผิด นะคะ เพราะว่าคนมาดูเยอะเนาะ ต้องนิดนึง ทีนี้ โอเค สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเหรอ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้คืออะไรคะ อ้าว โอเค คือ เขารู้สึกว่าคุณ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยในความสัมพันธ์นี้ เออ แล้ว คือเขารู้สึกว่าแบบ อันนี้คืออะไรอะ โอเค กุ๊กว่าเขา มันเป็นคำที่ว่าตอนเนี้ยเหนื่อยมากเลยนะ กับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เหนื่อยมากเลยนะ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตเขาค่อนข้างแย่นิดนึง วันนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับเราก็คือว่า เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนจะจบเลยอะ มันเหมือนเป็นความ เป็นคำที่ว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตมันจะต้องจบไหม เออ ทั้งที่ทั้งที่จริงๆแล้วเขาอยากเป็นแฟนกับเรา เขาอยากเป็นครอบครัวกับเรา เราเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ สร้างครอบครัวด้วยอย่างนี้เลย ทั้งสิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ เขาอยากให้เราเป็นคนที่นั่นแหละ เป็นแม่ของลูกสร้างอะไรไปทุกอย่างด้วย แต่ในวันนี้มันเป็นคำที่เขารู้สึกว่า เออ มันดูยากจังเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เขาจะต้องทำให้มันให้มันเคลียร์ ให้มัน ให้มันสำเร็จก่อน แล้วในตอนนี้เขาแค่รู้สึกว่า มันเจ็บปวด หรือความสัมพันธ์มันดูถล่มลงไปนะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนการเลิกลา การสูญเสียบางอย่าง อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกในความสัมพันธ์ เออ วันนี้เป็นวันที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเขาก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ เออ แล้วเขา เขาคิดถึงเรา เขารักเรานะคะ แล้วเขารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราคงจะเดินออกไปจากเขามั้ง ประมาณเนี้ย มันดูห่างไกลกัน มันดู มันดูมีความ มันเป็นคำที่ว่ารัก แต่ว่ามันจะต้องหันหลังไหมในความสัมพันธ์นี้ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขารู้สึกกับเราในวันนี้นะคะ อืม ขอดูหน่อยว่า จริงๆตอนเนี้ยเขาเหมือนกำลังมองอนาคตบางอย่างที่กุ๊กเห็นเนาะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นคำที่ว่าในตอนเนี้ยยิ่ง ยิ่งรู้จักกัน หรือว่าเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนาน พอมันรู้จักกันมากขึ้น มันยิ่งดูห่างกัน มันยิ่งดูเหมือน มันยิ่งดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เรามันเหนื่อยไหม มันมีความที่ไม่เข้าใจอะไรกันอยู่ไหม ในความสัมพันธ์นะคะ ทั้งที่จริงอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบเขาชอบนะ เออ คุณเป็นคนที่เขา เขาแบบมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ด้วยกับคุณ แต่ด้วยความที่เขารู้สึกว่า โอเค โอเค ฟังนะ คนกองเนี้ย กูรู้สึกว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรมากมายในชีวิตแล้วอะ มันเหมือนเป็นคำที่ว่าถ้าเขาเคยมีแฟนนะ กุ๊กบอกเลย ถ้าสมมุติ เขาอะมีแฟนมาก่อน หรือว่าเขามีตัวเลือกมาก่อนคือ หรือเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนคุณ หรือว่าคนเนี้ยเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมา แล้วคุณสงสัยว่า เฮ้ย เขาเลิกกับแฟนขาดหรือยัง หรืออะไร ใช่ค่ะ คำตอบคือใช่นะ เขาเลิกกับแฟนขาดแล้ว แล้วบางคนถ้ากรณีที่เขายังไม่เลิกนะ กูรู้สึกว่าเขากำลังจะเลิกกับคนคนนั้นนะคะ แล้วก็เพราะอะไรเขาถึงเลิกหรอ เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่บอกอะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันค่อนข้างมีอุปสรรคหลายอย่างเนาะ ที่กุ๊กมอง แต่โดยส่วนใหญ่กุ๊กเห็นว่ามันเป็นในเรื่องของเงิน เป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างมาด้วยกันนะคะ เออ แต่ตอนนี้กุ๊กว่ามันเหมือนเป็นวันที่เขารู้สึกว่าโอเค เขาน่าจะต้องควรที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องแล้ว เพราะว่าเขามีคนที่เขาอยากจะเลือก แล้วก็สร้างครอบครัวด้วยอยู่ นะคะ ประมาณนี้เลย วันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดเนาะ เออ ทำไมเขาถึงมาคิดวันนี้ <laughs> ทำไมเขาถึงมาคิดวันนี้ อย่างที่กุ๊กบอก ทำไมเขาถึงมาคิดวันนี้ มันคงเป็นเพราะเพื่อน เขาอาจจะไปคุยกับเพื่อน หรือมีคนมาพูดกับเขา สามถ้วย กุ๊กว่ามี มีเพื่อนอะมาคุยกับเขา หรือว่าเขาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใครบางคน ซึ่ง ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ควรที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ เขาควรที่จะมองถึงอนาคต แล้วก็มีแค่สองคนประมาณนี้ค่ะ เขาน่าจะไปคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย กุ๊กว่านะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ทนอยู่ในความสัมพันธ์ ที่มัน ที่มัน toxic เขาไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ นะคะ เออ คนกองเนี้ยชัดมากเลยที่เขารู้สึกกับเรานะ ทุกคนลองเอาไปปรับตามสถานการณ์ของตัวเองดูนะคะ เออ แต่หลักๆอ่ะ กุ๊กเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนกุ๊กว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้เนาะ โอเค แล้วก็ พอเขาติดต่อมาแล้ว หรือว่าเราได้ยินเรื่องนี้แล้ว เราจะเครียดนะ เออ เราจะเครียด เราจะเครียด ไม่รู้ทำไมเราจะเครียด ถ้าเราได้ยินเรื่องนี้จากเขานะคะ โอเค นั้นเดี๋ยวกูขอดูคำแนะนำไพ่นิดนึงเนาะ คนกองนี้ คำแนะนำไพ่ก็คือ โอ้ คือตอนนี้ถ้าคุณมีความเศร้ากัน มีความนอยกัน หรือคุณไม่ได้คุยกัน หรืออะไรก็แล้วแต่ กุ๊กว่าเดี๋ยวทุกอย่างเรื่องมันจะ contrast มากเลย มันจะกลับสมมติเป็นขาวปุ๊บมันจะเป็นดำ เป็นดำปุ๊บมันจะเป็นขาว ฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาถึงเส้นขีดแล้วว่าเขาจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แค่รอจังหวะเวลาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ก็คืออย่างที่กุ๊กบอก เราอาจจะต้อง คุณจะดีกันอะเอออย่างนี้ละกัน ถ้าคุณโกรธกันอยู่คุณจะดีกัน ถ้าเป็นอะไรกันอยู่ เขาจะมาง้อคุณละกัน แล้วก็คุณยังจะเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยและแฮปปี้ที่สุดนะคะ อันนี้คือสิ่งในอนาคตที่เขามอง อือหือโอเค คนกองนี้ยังไงก็อย่าลืมน้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงกับแม่หมอกุ๊กนะคะ คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้กุ๊กไปก่อนนะคะ